เอ้พี่น้องเห็ดพี่มาฮอดบ้านพี่แล้วบัดนี้อุ้ยโผดเห็ด พุ่นนะ ละโงกทั้งนั้นครับ เอ้ยเห็ดสุดนี่จะไปอยู่หนาโรงพยาบาลโพไซเด้อพี่น้องเด้อ สนใจไปรับได้เลยครับนัดรับได้เลย เดี๋ยวบ่าวโจเสียไปขายหนาโรงพยาบาลครับผม เห็ดละโงกครับราคาเดี๋ยวไปสอบถามกันที่พุ่นก็ได้ครับผม
เห็นหยังล่ะ เห็นหยังล่ะ <laughs>
นั่นนะนั่นเด้อ
ป้าจ้ะ
เรียงเป็นแถวเลยพี่น้อง
เลี้ยงยาวไปพุ่นเลยจ้ะ
ไข่น้อยมันก็มีด้วยครับ
โอ้ยพี่
ไข่น้อยนี่
โอ้ยจะจวดได้จ้า ถึง อิหยังล่ะ อิหยังล่ะคืองับงับ
ยังละเขาเอิ้นแนว
อิหยังล่ะ
ยังละเขาเอิ้นแนวนี้พี่น้อง
อิหยังเนี่ย ถึงสิ ว้าย เอ้ยงามเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสมองบอนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube บ่าวโจนัส ชาแนลกับเพจ Facebook บ่าวโจนัส ชาแนลเด้อครับเด้อจะได้ไปพี่น้องเขามาติดตามรับชมเนาะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมมื้อนี้ก็พบกันในวันที่22บ่
23
23ครับ23กรกฎาคม67นะครับเด้อพิกัดเท่ากับหมองเก่าหมองเดิมครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นผู้สูงเด้อพี่น้องเด้อไปครับมื้อนี้ครับไปลุ้นมันๆกันนะทุกคนเนาะ
จ้า
ครับผมก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนพี่น้องทั้งในและต่างประเทศนะครับ FC ใหม่ FC เก่าที่เขามาเป็นกำลังใจให้เบาโจครับผมไปครับไปลุ้นมันๆกันครับ
เบิ่งกระตาเฮา
ครับมื้อนี้
อุ่นใจขนาดเด้อ อุ่นใจแห้งเด้อจ้ะ ไปจ้า ไปจ้า
มาแล้วครับ
เขามาเขามาเลยจ้า
ละโงกขาวครับ เรียงมาแถวนะทุกคนเนาะ
จ้า
อุ่นใจได้มือนี้
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ไปครับ มาดูเห็ดหน้าเขียวต่อครับพี่น้อง งามเลยเนาะ ไปครับ
เอ้า
เห็ดหน้าเขียวคือเก่าครับ ไปครับ
เอ้า
หน้าเขียวคือเก่าครับ
เอาจ้ะ มื้อนี้ขนาดว่าขึ้นมาแต่เช้ายังบ่ทันเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
เรื่องๆนะ
ไปครับ
อะ อยู่ในขี้ดินมันยังบ่ใหญ่
ความแสบไปเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ โอ้เมื่อคืนเฮาหนึ่งคักเนาะ
โอ้ยหนึ่งหวดสองหวดเซต
เนาะ
เพียบเลย
โอ้ยแสบแห้งเนาะจ้ะ
ใส่กับสาวสกุลสองคน
ฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
ปัญหาคือฝนตกอยู่นะสาวสกุลเนาะ
แม่นจ้ะ
คันบ่เกิดฝนนี่มันสิเก็บเห็ดม่วนเลย
อ้าว งามเลยจ้ะ เอ้า พี่ดอกนึงจ้ะ บักลายนี่
พี่น้อง <laughs> อื้อ ของแท้
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้โห วางระเบิด ที่โพ อุ้ย เนี่ยนี่มันจะเก็บมวนซะทุกคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ตั้งอยู่ที่โคก อุ้ย ดูดี
สาวสกุลเอาเมื่อกี้นี่คือกัน ตอนเอิ้นไอ้โจนัสหั่น
ถ่ายไปอยู่บ่ล่ะ
ถ่ายจ้ะ
โอเค พี่น้องได้เบิ่งกัน เข้าไปคนละทางเนาะทีแรกเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย ไข่ อุปสรรคสาวสกุลหลายขนาดเลย
ทำไข่ไก่เบอร์ 3 พุ่นนี่
เอาปิดไปนี่เด้อพ่อ พุ่นน่ะไข่น้อยเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้ย
แต่ตาพี่น้องพุ่นน่ะ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นละงูขาว
<laughs> โอ้
พอเห็นเพิ่นได้หลายเนาะ ก็คือมันสิออกหลายอยู่ครับ แต่เราบ่ทันจักหม่องปานใด
แม่นจ้ะ
ถูกมันจังพอเด้อพี่น้อง เลาะซาวๆไปครับ เลาะซาวๆไปเนาะ
จ้ะ
บ่เป็นเจ้าถิ่นครับ แต่เขาพอได้หากินได้อยู่ครับ ไปครับ เห็ดเหลืองสนครับ <laughs> ออกในป่าสนเนาะ
โอ้ คือบ่โฟกัสเด้พี่น้อง อยู่ไกลกันบ่ โอ้ย จะแม่นงาม มา ไปถ่ายรูปหน่อยเด้อ มาจ้ะ
เสียงลม
งามแฮง เก็บดีๆเด้อ อาจารย์นั้นได้ อย่ามันหักเด้อ เห็ดระโงกมันก็อยากวายแน่พี่น้อง บ้านๆเฮาก็สิเอาเด้อจ้ะ ไปแกงเนาะ
จ้ะ สิได้พาเก็บไปเหลือเนาะ เพราะว่าเฮามีธุระสิไปนำเด้อครับ สิได้พาหลานไปหาหมอ ก็เลยต้องรีบเก็บๆเนี่ยเนาะ
เอาไปจ้า อ่ะ อ้อมเพิ่นบ่ต้องเอาก็ได้ เราจะเพิ่นว่า
จะล้างง่าย
จ้า
ไป เห็ดรวมๆพี่น้อง เห็ดรวมๆมันจะกระจายกันอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บแบบนี้เลยครับ โอ้ย ไม้ทางหน้าผาก ตาอุ่นใจพี่น้อง กระตาอุ่นใจ ว่าเนาะ กระตามาหน่อยสาวสกุลเนาะ
จ้า
มื้อนี้ก็เลยจัดพี่เบิ่มครับ
นี่ดอกนึง
อุ่นใจครับมื้อนี้ ออกลงไป
มาพี่จ้ะ นี่ดอกตูม ดอกตูม นั่นดอกหนึ่งอยู่ในดินนั่น เห็นอยู่บ่ ใช่ล่ะ นี่ นี่ หาละ หาละ สาวสกุลว่าแม่น โอ้ แกงหวาน เอ้ย อันหนึ่งหวานหวานพี่น้อง เห็ดหวาน
พี่น้องสนใจเห็ดรวม เห็ดระโงก หรือว่าเห็ดหยังนำบ่าวโจก็ เดี๋ยวบ่าวโจถิ่มเบอร์โทรมาให้เนาะ ทักมาได้
จ้ะ
ทักมาได้เด้อครับนำบ่าวโจเนาะ บ่าวโจสิถิ่มเบอร์โทรมาให้ครับ แต่ว่าบ่าวโจบ่มีปลายทางเด้อครับพี่น้องครับ มีแต่โอนก่อนเนาะสาวสกุลเนาะ ส่งแท้ครับ บ่าวโจบ่เอามาเนี่ย เพราะว่าบ่าวโจ
เด้ดอกตูมมันดังๆ เห็ดรังแลนี่แท้เอาว่ะเนาะ
จ้ะ
มันอยู่เทิงภูมันก็เลยสีขำ
มันมืดๆ เด้อพี่น้องครับ เนี่ยบ่จักเห็นเห็ดปานใดปานใด
มา ดอกนั่นบ่ มันสิลงมาแล้ว
นี่เห็ดรังแลไง ดอกจูม
อุ้ย งามแฮง
งามแฮง
พี่จ้าดอกนั่น
นี่ ขึ้นโพน
มีน้ำเด้
ตัดไปเลยครับ ชุบเบิ่งดอกเห็ด
ไปจ้า
ส่งสัญญาณเลยว่าเอาบ่ บ่
เออ มันได้ยินตั้งก็แม่นแล้ว
โอ้ย ฝ่าวหลาย ไปครับ
ไปจ้า เอาเถอะ นั่น อู้ จะเป็นหอม จะเป็นหวานเด้อพี่น้อง เมื่อคืนนี่ โอ้ย ฝนมาแล้วจ้า พี่น้องจ้า พี่น้องผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เหยียบทิ้งน้อยจ้ะนะเนาะ จ้ะ โตมันอยากบานแน่เนาะจ้ะ ใช่ล่ะ นี่เอาดอกนี้ เพิ่นบ่เอา
ดอกนี้
ใส่ นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาจ้า ฝนก็มาอีกแล้วจ้า มืดมาอีกแล้ว
ยุงก็เยอะ
พี่ ฟังมัน โอ้ เปื่อยก็มี ออกนานนะพ่อ นี่คือมี
ถืกฝน ถ้าบ่ถืกฝนดอกยังแข็งอยู่เด้
เอ้า โอ้ งามแฮง
เออ เออ หมดกัด
เห็ดหน้างัวก็งามงามเลยพี่น้อง เห็ดรังแหล่ โอ้ งามเนาะ
งามครับ
โอ้ย
โอ้ย แข็งจะดีเลย
ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ ไปจ้า เอาไปจ้านะ
งามเลยเนาะ สาวสกลเนาะ
จ้า กำลังขึ้น
หน้าแลครับ แบบแซ่บเลย
โอ้ย จะมีแซ่บเลยพี่น้อง คือบ่มีจริง
พี่
เดี๋ยว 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 สาวสกลไปก่อน ข้ากระตาหน่อย เออ กำลังขึ้นเด้อจ้ะ เก็บดีๆ เนี่ย เก็บดีๆ เนี่ย สองมือ สองมือ ไปซ้อนกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดกัน
มือใหม่
เอาจ้า เอาจ้า เบิ่งเพิ่นเคลียร์
ย่างลงไปหรือเปล่า บ่เห็นเนาะ มันมืดเด้อครับ
มันมืด ฝนมาแล้วจ้ะพี่น้อง
ต้องได้หลบฝนก่อนบ่จัก
นั่นเด้ดอกหนึ่ง
เคลียร์ไว้ ให้ไปแข็งเลย
เบิด นั่นเด้ดอกหนึ่ง ใส่ ถ้าทุกคนบ่ได้แพนกล้องไปเด้ ไป
นี่ เห็นบ่ ละดอกสองดอกไปเนาะ
จ้า เอ้า
โอ้โห ดอกเห็ดพี่น้อง
เห็ดให้หนูให้โศกให้มาเด้อ อุ้ย เห็ดอันนี้ก็งามแท้
น่ะ
เอาจ้า ดอกเห็ด อ้าว สองดอกไอ้เจ้านะ เนี่ยมาอยู่ในดินนี่นำเด้อ จ้า มันจะให้เบิ่งเห็ดหน้างัวดอกนี้ อู้ จะมันงามพี่น้อง
เอาอยู่บ่
บ่
บ่
จ้ะ บ่เอาดอก ตัวมันจะสิเห็นเบิด เอ้า
เห็ดนาเล
ไปจ้ะ เสียงฝนหรือเสียงลม หรือเสียงน้ำ <laughs> อันนี้เห็ดหยังเนาะจ้ะ มีไผฮู้บ่ สาวสกลว่าเห็ดเยื่อไผ่แม่นบ่พี่น้อง น่าจะเป็นเห็ดเยื่อไผ่เนาะจ้ะ เห็ดเยื่อไผ่ งามๆเลยจ้า แต่ว่าสาวสกลก็สิบ่เก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยกินเนาะจ้ะ เห็ดหลังแหล่จ้า เห็ดตัวนี้บ่กำลังเริ่มเนาะ
แล้วก็จะเป็นออก
แม่นจ้ะ
ลง
เอาจ้า
ติดทานครับ
มื้อนี้เฮาสิเก็บเอาเบิดทุกเห็ดเลยเนาะ
จูบหน่อยเพื่อน
ใช่ หน่อยหลายก็อย่าเอาเด้อจ้ะ
ไปครับ
ไปจ้า เอาไอ้เจ้านัด
กอแดงเด้อครับตัวนี้
เฮ็ดตาเพิ่น เพิ่นบ่เอาบ่ดอกบานเนาะ เห็ดปวกหัวดำจ้ะ เยาะออกเนาะ
นี่
ซอกละลายก็บ่ออกเด้อพี่น้อง ไอ้เจ้านัดระวังมีดสาวสกลหักเด้อจ้ะ
<laughs> หักมีดมันไปอันหนึ่งพี่น้อง
แม่นจ้ะ ไปจ้า เจ้านัดยังบ่มาจ้ะ สาวสกลเก็บถาก จ้ะ ดอกนึง นี่ดอกนึง
ครับ ยังเหลือยังไงครับ หนึ่งเสียบแกงหวาน
แม่นจ้า
เห็ดริมๆเขาอีกแล้ว มื้อนี้เรามาแต่เช้าเนาะ
แม่นจ้ะ เจ้านัด
เห็ดอะไรเนาะ กำลังขึ้นเด้อพี่น้อง กำลังเป็นจีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ เอายุงก็หลาย ตัวใดมันหน่อยก็อย่าเอา หน่อยแห้งอย่าเอาเด้อ ว่าอันนี้มันแสบแต่ได้ คุณเปิดออกในใบตองคุณ
ขี่มาเลยเนี่ย
แม่น
ขาเป็นสันครับ
พี่ มีดอก
นี่พอดีแกงเสียบ หนึ่งเสียบไปได้ยำ อู้
แกงเลย
ออกกรุบเลยเนาะ
เปิดออกใบตอง
เห็นปะ
เห็น
ครับ
ขนาดบ่เคลียร์พื้นที่ให้เลยพี่น้อง
โอ้ย ที่ดอกเห็ด ตัดขาเลยเนาะ ขาเพิ่นยาวมันตัดง่ายเลยเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่ทันพ้นจากดินเนาะ เก็บยากเลย อันนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมๆเด้อครับผม ว่าเห็ดระโงกเพิ่นจะค้างไปเนาะ
นี่จ้ะ
ข้างในก็มีครับ เขาจะเก็บเห็ดรวมๆกันเลย
เออ
ครับ
จะนัด
เหลืองแหล่ครับ จุ่มงามๆ ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เล่มน้ำเพิ่นเด้อครับ นี่ บ่แม่นเห็ดว่าอันนี้เนาะ เห็ดเหลือเพิ่นครับ เอามาสวยครับ เพิ่นเฮาสิมาฮอด สวยก็คือสายนะครับ งาม เอาเด้อครับ เพิ่นว่าขี้ลายก็เลือกไปเด้อ ผึ้งงามๆ ครับ ผึ้งขามดี คิดว่าไป
เอาจ้า
มีตุ่มเลย
เห็ด
แต่บานได้เลย
เขียว
ยังแข็ง ยังแข็งพี่น้อง ยังแข็งดีอยู่เลยครับ
มื้อนี้ก็สิได้เป็นเห็ดรวมๆ เด้อพี่น้อง
นี่ครับ ของแซ่บเลยเห็ดรวม
แม่นจ้า เอาจ้า เห็ดรังแหล่จ้า
ไปเรื่อยๆ ครับเฮา
อ่ะ
นี่ครับ เป็นหมู่เนี่ยเก็บหมดแล้วสาวทุกคนนะ
จ้ะ เอาจ้ะ
พี่น้อง โอ้ นำลงอีกบ่หันนี่ โอ้ย มันกำลังงามเนาะ ครับ หนึ่งกระเซ็
อ่ะ อะไรอยู่ แต่ข้างขามันงามๆ ก็เอาไว้ โอ้ย ดอกใดแต่ขาเน่าเนาะ นะจ๊ะ จักจังได้ดอกฝนก็ได้ เดี๋ยวตก เดี๋ยวเหลื่อม เดี๋ยวเหลื่อม เดี๋ยวตกอยู่อันแดดเด้อพี่น้อง อันว่าเหลื่อม แต่ว่าฟ้าฮ้องเนาะ
ไปครับ
ไปจ้า เอาออกมาเบิ่งกันนะ แม่นบ่แม่นเฮาก็สิได้ฮู้กัน โอเคจ้ะ แม่นอยู่จ้ะ โอ้ เหลื่อมตา
เหลืองหน่อยเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ ให้ดูอีกไข่หนึ่ง
อีกไข่หนึ่ง ไปครับ
เอาไปจ้ะ เอาจ้ะ เห็ดรังแหล่ก็มีเด้อ ฉันเอาให้แน่ ดอกน้อยๆ ค่ะ
จ้ะ
กำลังงามเลยจ้ะ นั่นละ เอาไปจ้ะ เอาจ้ะ
คือผึ้งสาดเนาะ
แม่นจ้า
ชึบ อู้ ขาด
เอาจ้า
ผึ้งสาดอีกแล้วครับ
เอาให้เจ้าหน้า
เอ้ย วันนี้มึงห้ามเลย
ขาเนาะ
โอ้ยดอก มึงที่แต่ละดอก ขาแต่ละดอก
บ้านบ่าวโจนัสยังบ่ทันมีเห็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า จะเห็ดละโงกสิลอยออกยามใดดอก
นี่
ไปจ้า มันเพิ่น
ดอกงามเนาะ
งามจ้ะชาวสกลแนมเห็นแต่ไกลๆ
ดอกใหญ่ กูรู้เลยพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ย่างมาเบิ่ง ลองย่างมาเบิ่งกันนะว่าซั่น เดี๋ยวสาวสกลสิพาไปเบิ่งอีกหมู่หนึ่งจ้ะ
คือเห็ดคล้ายๆ เหลืองปลาซุนประเทศนอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เหลืองใหญ่ๆ เลย
อุ้ยพี่น้อง อ้าวจ้ะ เห็ดรังแหล่ อุ้ย ไอ้โจนัสระวังเท้าเจ้าถืกเด้อข้างหลังนั่น
จ้า
นี่แต่ดอกงามๆ เนาะ
ลูกพึ่งสนั่นนะมันหก
ไป เดี๋ยวไปจ้ะ เอาจ้ะ
หลังแหล่คือเขาครับ
นี่จ้ะ
มึงมองเอิ้นหน้าแหล่ มึงมองเอิ้นหลังแหล่
โอ้ย ยุงกัดคอบ่นี่ เลือดบ่
จ้ะ
ห่วย มาสร้างเป็น
นี่ครับ
ใส่ความเร็วพี่น้อง เพราะว่า
อย่างฝน
ฝนก็หลายแฮง ฝนก็สิมาแล้วจ้ะ
เสียงลมแบบแห้งเลยเนาะ
นี่จ้ะ เอา ให้เจ้านาเก็บมา ลมแฮงแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ
เลยครับ
เป็นตาย้าน ไปเจ้านาดอกนี้จ้ะ
เลย
เลยจ้ะ ไป เลยเข้าไปจ้ะ
นี่
เห็ดเผิ้งเขา
เผิ้งเขาบ่ เขาปาก
จักเห็ดเผิ้งหยัง แต่ว่าแซ่บแฮง แซ่บ
เผิ้งเขาสนนั่นแหละ แบบเพิ่นเก็บอยู่เพนเนาะกันไหม เห็ดเผิ้งสนน่ะเนาะ เพิ่นเอิ้น
มาจ้ะ
เหงือกไข่เบา
แม่นอยู่บ่
เอาอ้อมเพิ่นนอนกิน เอาไว้เพิ่นกินซะ
กินคือเนาะ เอามาทางหลังสาวสกุล มาจ้ะ
เห็ดกอเนาะ เพิ่นว่าเห็ดกอออก เขานำหา แม่นจ้ะ พอบ่ทันหลายเด้อครับ ไม้เคยเอาปีที่แล้วบ่ทันออกเนาะ ผมเคยเอา เลาะหาห่มใหม่ๆไปเรื่อยครับ ไปครับ หน้าเขียวครับ
งามๆเด้อจ้ะ อุ้ย งามแฮงจ้ะไปจ้ะ
งามแฮง
ละโงกเหลืองจ้า สาวสกลไปคนละทางไอ้โจนัสเด้อจ้ะ เอา พี่น้อง สาวสกลมาพ้อไข่เห็ดละโงกจ้า บ่มีมีดเด้อพี่น้องจ้า เบิ่ง งามเด้อจ้ะ โอ้ย บ่เห็นตอนเก็บเห็นบ่ สาวสกลแพนกล้องบ่ถืกบ่พี่น้อง มีอีกสองไข่จ้ะ บ่มีมีด มีดอยู่นำไอ้โจนัส สาวสกลมาอีกทางหนึ่งจ้ะ โอ้ย นั่น ได้แล้วจ้า มีอีกไข่หนึ่งนะจ้า ไปหากันต่อจ้า จ้าพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ สาวสกลเห็นอีกแล้วจ้ะ ถ่ายเองพี่น้องจ้า ไข่หนึ่งจ้ะ จะนัดไปอีกทางหนึ่ง นี่จ้ะ ลากเป็นไข่จ้ะ นวลเลยจ้ะ เดี๋ยวสาวสกลพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งจ้า โอ้ย นี่ งามเลย สวยๆ เลยจ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นอีกแล้ว สาวสกลปวดท้อง แป๊บหนึ่ง โอ้ย นี่ละจ้า ไปเห็ดระโงก เอาไปจ้า อ้าว เห็ดผึ้งชาดจ้า ได้บ่ ได้อยู่เนาะ ได้อยู่จ้า เอา สาวสกลเห็นอีกแล้วจ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้ากัน ผมไปคนละทางกับไอ้โจนัสเนาะจ้า จ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โจนัสก็เอิ้นละจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้ว คุ้มทรัพย์
เอ๋ ผมงามครับ
แม่นจ้ะ
เอาบ่ตัดต้นไม้เด้อ เอาสิเปิดเก็บเอาเนาะ
จ้า
พี่น้องเบิ่งตอนเปิดเก็บเอาแล้วครับ
พี่จ้าดอกหนึ่ง
เอาไปไว้ เผาเอง
งามเลยจ้ะ
ไปทุกทางครับ
ไปจ้า
เป็นคนก็มี
อยู่ใต้ต้นไม้เนาะ
จ้ะ อย่ามา อย่ามา อย่ามา
มันสิล่มนะ
บาด
ทุบกันเลย
ใช่เลย
เอาละ
บ่
จ้า โอ้ สองดอก เสียงรถ พี่น้องของเขามาหลาย นี่เด้ดอกหนึ่งได้อยู่บ่
ไปแล้วเนาะ บ่ได้
ได้บ่ จ้ะ ไป
ปาดไข่
ไข่ใหญ่แฮงเนาะจ้ะ
จ้ะ
โอ้ย
นำมา นำมา นำมา
เอาจ้า เอาอีกแล้วเด้อบัด นี่เด้ไข่หนึ่งเห็นอยู่ปะ ฮะ
พอดีน้ำเปาะเลย พี่ไข่หนึ่งพี่น้อง
ไปจ้า ไปลุ้นไปหมานนำกันอีกจ้า ใช่ไหม อุ้ย สวยๆ เลย
ชึบ
งามเนาะ
จ้ะ ปลาพอดีปานใดเด้ ย่านบ่ทันเพิ่นพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอา เผิ้งสาดครับ ขัดตา ขัดตาบ่ทัน ลืมครับ ฮะ
เอ้า มา โจนัดว่า เห็ดหน้างัวเพิ่นว่า เก็บเอาโลดเพิ่นว่า บ่อึดเลยพี่น้อง เห็ดหน้างัวนี่ พี่จ้ะ มาจ้ะ หมกส้มเนาะ
จืบ
งามเด้อจ้ะ
เจอกันอีกแล้วจ้า ดอกนี้งามกว่าหมู่ งามกว่าหมู่ครับพี่น้อง
ดอกนี้แฮงงาม บ่ทันซ้ำ เอาไข่ ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย แต่อีตนจังเป็นหอบอีหยังตัว
ไปครับ
บ่
มันหกต้องถือมีดใหญ่นำพี่น้อง
โอ้
จิโต เผิ้งข้ามครับ ดอกกำลังงามเลย แม่นบ่ เผิ้งข้ามมาเผิ้งหยัง พี่น้อง เผิ้งหยังครับ รู้จักบอกบ่าวนี่ เผิ้งข้ามมาเผิ้งเขา
เห็ดกอจ้ะ
กอหินเด้อครับ มันกอแดงหิน อู้ แตกหมดเลย อยู่ใต้หินตัวเดียวพี่น้อง
พี่ดอกนึงจ้ะ
ตูมครับ
งามๆเลยจ้ะ
ไปครับ
มาจ้ะ เตรียมพร้อม เอาเลย
เดี๋ยวเอาบ่เอา <laughs> พี่น้องเนาะ น้องครับ บ่าวโจพาพี่น้องออกจากป่าเด้อครับผม ผลงานที่เฮาได้มื้อครับ กะต่าใหญ่ที่บ่าวโจพายครับพี่น้อง เหลือน้อยเดียวก็สิเต็มพี่น้องเอ้ย เฮาหนีฝนลงมาครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็สิพาหลานเขาไปหาหมอครับมื้อนี้ จะได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเขาเป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสเด้อครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามครับ กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนำครับผม สำหรับวันนี้บ่าวโจนัสขอตัวลาไปก่อนเด้อครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาให้โจนัส
พี่น้องเบิ่งยังนี่ แหนมสอดใบไม้มา จ๊ะเอ๋ เหลืองๆครับ กำลังสิย้ายไม้เนาะ
จ้า
ขี่รถมาพ้อครับ แหนมสอดใบไม้มาเห็นเลย โอ้ย ตานี่ เกิดมาตาในพระนี่ครับพี่น้อง ตาดีบักคัก งามกว่าหมู่แม่นดอกนี่
ใหญ่กว่าหมู่เต้ เร็วๆ เร็วๆ ฟ้าแฮงฮ้อง
โอ้โห อยู่เลิก อยู่เลิกแฮง
เฮาสิขี่รถลงไปเบิ่ง คันบ่มีเฮาก็สิได้ย้ายหนีรถเนาะ
จ้ะ ไปครับ
ไปจ้า